โอเค สวัสดีครับเพื่อนๆ ผมโทนี่นะครับ วันนี้ผมมีข่าวดีมาบอกนะครับสำหรับเพื่อนๆที่กำลังมองหาธุรกิจออนไลน์อยู่นะครับ แต่ไม่อยากต้องสต๊อกของนะครับ ไม่อยากต้องสต๊อกสินค้านะครับ ไม่อยากจะต้องไปเปิดหน้าร้านนะครับเหนื่อยๆลงทุนไปเป็นแสนๆเงี้ย แล้วก็ไม่รู้ว่าจะขายได้หรือเปล่านะครับ เสี่ยงมากๆเลยนะในยุคนี้นะครับ แต่วันนี้ผมมีธุรกิจตัวหนึ่งนะครับ ที่จะมาแนะนำเพื่อนๆก็คือ การมาเป็นตัวแทนผลิตภัณฑ์เกี่ยวกับสุขภาพนะ เท่านั้นยังไม่พอนะครับ เพื่อนๆสามารถที่จะเป็นตัวแทนเกี่ยวกับผลิตภัณฑ์ของใช้ในบ้านก็ได้ด้วยนะ หรือถ้าเพื่อนๆเนี่ยจะ advance ไปกว่านั้นนะ มาเป็นตัวแทนผลิตภัณฑ์เกี่ยวกับเทคโนโลยีขั้นสูงได้เลยนะครับ ซึ่งถ้าเพื่อนๆเนี่ยมา Join ด้วยกันแล้วนะครับ ผมนะครับมีโน้ตฮาวเกี่ยวกับการทำการตลาดออนไลน์ การทำเว็บไซต์ การสร้างระบบ อันนี้ผมถนัดมากนะครับ รวมไปถึงการยิง ad นะครับ โฆษณา Google นะครับ ยิง ad Facebook นะครับ แบบ Conversion นะ ซึ่งความรู้ตรงนี้ถ้าเพื่อนๆไปเรียนเองข้างนอกนะครับ มูลค่าหลากหลายหมื่นเลยนะครับ แต่ผมจะเอามาแบ่งปัน ผมจะเอามาแชร์ให้กับเพื่อนๆที่มา Join ด้วยกันนะ ถ้าเพื่อนๆสนใจเนี่ยสามารถทัก inbox มาคุยรายละเอียดกับผมได้เลยนะครับ เรามา Join กันมาเป็นทีมเดียวกันมาทำอะไรสนุกๆด้วยกันนะครับ แล้วเจอกันครับ